สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Sake Squad เหมือนเดิมก็ เราก็มาต่อจาก part ที่นี่น่าจะเป็น part ที่ 18 แล้วนะครับ ในที่สุดก็จำชื่อ part ได้แล้วครับเพราะว่า ก็ไปนับมาแล้วนะว่ากี่ part นะก็ เราก็ติดอยู่ตรงนี้ก็ ต้องลงลิฟต์นะครับ ยังไงครับยังไงครับเดี๋ยวมาต่อเลยครับ โอ้ยโอ้3ตัว2ตัว หยุดหยุด หยุดนะ หยุดเถอะ ผมไปไหนไม่ได้ครับ มันจ่อยิงแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเก็บเลือดก่อนนะ มาถึงก็ โดนอัดแหลกนะครับ ไม่เอานะเพื่อน โอ้ยโอ้ย3นัดตายเลยเหรอ เราใช้ลูกซองก็ได้นะ3นัดตาย แต่เราต้องแลกกับเลือดแลกเลือดกับมันด้วยนะเพราะว่ามันยิง missile นะ หลบยากครับน่าจะหลบไม่ได้เลยครับ ไอ้ missile เนี่ย มาแล้วก็ไอ้วัวผีครับ ตัวที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้ครับ ก็ พอๆกับไอ้ผีเด็กนั่นเลยครับ พอๆกับไอ้ผีเด็กมีปีกนั่นเลยเป็นตัวที่ผมเกลียดมากครับ แต่เราอย่าไปกลัวครับ ถึงจะเกลียดก็เราก็ฆ่ามันได้ครับ เราต้องขึ้นบันไดไปนะ ไม่รู้จะเจออะไรอีกนะครับ ที่จริงผมก็รู้หมดแล้วแหละผมก็คุ้นๆแล้วนะ ว่าจะเจออะไรเพราะว่า ก็เคยบอกไปแล้วว่ามันผมก็เล่นจบไปรอบแล้วนะแต่ก็นานแล้วนะครับเป็น อาจจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับ อย่าบอกนะ เรายิง หลบ เราต้องใช้พลาสมาครับ ตายไปครับ เราไปทางนั้นได้นี่ มันจะไปไหนวะ เฮ้ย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  อย่าบอกว่าผี อีกแล้วครับ ไอตัวลอยๆนี่ผมไม่ชอบเลยนะ แต่มันก็ยังดูน่ารักกว่าไอผีหัวคนนั่นอย่างครับ โอ้ยจะหมดแล้วครับกระสุนพลาสมา กระสุนธรรมดายังมีอยู่เยอะนะครับ
Please follow safety procedure orange.
ก็ขอบคุณน้องคนนั้นที่มาแนะนำมาเม้นนะว่าต้องการอะไรก็ ขอบคุณมากๆครับเพราะผมก็จะได้รู้แนวทางว่า คนดูก็อยากจะดูอะไรกันนะ
Attention. Reactor
แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่น ผมจะเล่นเกมในมือถือเพราะว่าผมมีแค่มือถือนะตอนนี้ผมก็เล่นในมือถือนะ Doom เนี่ยมันเป็น เกม source port นะเผื่อใครไม่รู้นะ ซึ่งมัน โหลดมันไม่ได้โหลดหรอกเพราะมันผมซื้อแอปมาซื้อแอปใน Play Store ก็โหลดแอปใน Play Store มาก็มันจะเป็น source port นะ โอ้ย source port เนี่ยคือ port โดยใช้ข้อมูลเกมจริงๆอ่ะโดยใช้ ตัวข้อมูลของเกมจริงๆแล้วก็เอามา source port ก็คือมันพูดยากเหมือนกันนะมันก็ เป็นการ port นั่นแหละมีวิธีการ port แต่มันไม่ใช่ Official Port นะมันจะเป็นแบบ แฟนนะเป็นแฟนเกม port มานะแล้วก็เขาก็เปิดขายนะ เป็นแอป ที่จริงไงตัว source port นี้มันอยู่ในคอมแล้วก็ port ลงมือถืออีกทีครับก็ เรียกได้ว่า port ทั้ง source port ที่อยู่บนคอมแล้วก็ port ทั้งเกม ที่มันเกม Doom 3 ที่อยู่ใน PC นะ port ทุกอย่างครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่มันลงในมือถือนะเพราะมือถือก็ส่วนใหญ่ จะมีเกมที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ก็จะมีพวกเกมออนไลน์นะส่วนใหญ่เกมออฟไลน์ที่มันสนุกสนุกก็มีไม่เยอะครับก็ ที่ผมคิดจะทำก็ ทำเป็นซีรีส์ก็จะเป็นพวก Terraria อะไรแบบนี้ก็มันก็สนุกดีนะ Terraria มีเป้าหมาย ก็สะสมของไปเรื่อยๆแล้วก็ มีแค่นั้นครับเป้าหมายครับก็ผม ไม่ค่อยชอบตัวไหนนะมันดูเป้าหมายไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ต้องเลย ไม่โดน นี่ ไม่โดนอีกไม่โดน พลิ้วอยู่นะตอนนี้พลิ้วอยู่ครับตอนนี้ ก็เกริ่นไปเยอะก็พูดคุยกันบ้างครับ ขอบคุณน้องที่มาคอมเมนต์นะก็ผมก็ดีใจมากเลยนะที่ผมก็จะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรว่า คนดูชอบอะไรยังไงครับ ผมก็จะพยายามปรับปรุงให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องที่ ทำไมผมถึงไม่ค่อยลง คลิปแบบ 30-40 นาทีก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ผมไม่อยากอัพคลิปนานๆก็มันก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ ก็ไอ้15 นาทีนี่ก็ใช้พื้นที่ประมาณ1 กิกกว่าได้ ของคลิปนะ ผมก็ไม่อยากจะใช้พื้นที่แล้วก็อัพโหลดเยอะนะใช้พื้นที่มีปัญหาอะไรหรอครับแต่ เวลาการอัพโหลดเนี่ยผมเป็นคนใจร้อนนะผมไม่อยากรอนานๆนะผมอยากอัพโหลดแล้วก็อัพโหลดเลยนะอะไรของมึง <laughs> กำลังพูดอยู่ เราต้องทำไงต่อเนี่ยลงทางไหนเนี่ย มัวแต่จะพูดครับไม่รู้ครับว่าจะต้องไปยังไงครับ มันไม่มีทางลงเหรอเนี่ย เอ้า แล้วไปไหนอ่ะ ก็ต้องลงข้างล่าง ตรงนี้หรือเปล่า นี่ โอ้ เราขึ้นมาแล้วจะลงแต่ทำไมวะ กูอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวผมต้องดู hints ก่อนก็คือ PDA ก่อนนะ Main Elevator เหรอ ไปที่ ลิฟต์หลักเหรอ ตรงไหนวะ มาแล้วตรงนี้แน่ครับ มีไอ้ตัวนี้มาขวาง มันก็ต้องตรงนี้แหละครับ ตรงนี้หรือเปล่า ได้ PA มาแล้วเข้าได้นะ ผมรู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน โดนไป1ดอก อุ้ย อยาก มีท่าเตะจังเลย ถ้า Doom 3ก็ใส่ท่าเตะมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ ผมว่าเป็นเกมที่ มันก็จะลดความน่ากลัวไปเยอะนะ เพราะว่า พอตัวไหนศัตรูหรือว่าปีศาจตัวไหนเข้าใกล้เราก็เตะมันเลยครับ เหมือน Wolfenstein นะ <laughs> Wolfenstein ก็ภาคเก่าเขายังเตะได้เลยนะ ผมชอบตรงนั้นนะ เกมที่มันต่อสู้กันมันๆ เกมยิง โอ้ย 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 ปืนลั่น ปืนลั่น กระสุนเยอะ ลั่นไปเลยไม่เป็นไรครับ เก็บเลือดก็ได้ในตรงนี้แต่ก็ไม่ต้องนะ มาแล้วครับ ไอตัวนี่ครับ แต่มันไม่ค่อยจัดการยากเท่าไหร่นะ มันยิงไอ้ลูกไฟนั่นมาก็ไม่ค่อยจะเป็นปัญหาเราเท่าไหร่นะ แต่หัวผีเนี่ย หัวคนเนี่ยโห มันพุ่งมาแล้วก็มันมาเป็นฝูงเลย มันไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ มันชอบมาเป็นฝูงนะ โอ้ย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 ร่วงเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกพี่ โอ้ยไม่ยั้งเลย โอ้ใจเย็นดิลูกพี่ เก็บเลือดครับเก็บเลือด ตรงนี้เข้าได้เปล่าไม่ได้นะ เราก็ต้องไปต่อนะครับ ไม่โดน โอ้ยโดน อะไรเนี่ย มันจะตีไกลไปไหนเนี่ย คือแบบไกลมากครับ เราถอยมาแล้ว เราคิดว่าจะไม่โดนระยะมันเลยนะ แต่ก็โดนอยู่ดีครับ นี่มันเรียกลิฟต์แน่ เราคงไม่กระโดดลงไปหรอกครับ หลังจากนี้ผมอาจจะลองเพิ่มเป็น 20 นาทีก็ได้ เพิ่มไป 5 นาทีครับ ก็ ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ก็ปกติผมก็จะอัพโหลดประมาณ 15 นาทีนะ ถ้ามันสั้นเกินก็ ลองเพิ่มเป็น 20 นาทีดูก็ได้ครับ สำหรับผมว่านานนะ20นาทีนะ นานนะ15นาทีผมว่าก็ไม่รู้อ่ะก็แล้วคนก็เขาก็ชอบไม่เหมือนกันนะ คนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย มึงอีกแล้วเหรอไม่โดนไม่โดนนี้ยัดหน้าไปครับ แลกไปครับคนละทีครับ หลบไม่ได้ครับหลบยากครับมันเร็วกว่าเรา อะไรอ่ะ ตรงนี้มีเป็นช่องน่าจะไม่ได้มีอะไรนะ หรือว่าเราลงไม่ได้วะ ลงไปได้หรือเปล่าไล่นี่หว่า ก็จะได้ชุดเกราะเพิ่มมา ออกขึ้น ผมมีลิงก์ Discord นะถ้าอยากจะคุยอะไรหรือว่าอยากจะ พูดกันในกลุ่มของเราเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ก็ได้นะ จะได้มาคุยกันในกลุ่มนะ ไอตัวใหญ่มาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เป็นแน่ครับ มาถึงเดลต้าแลบนะเดลต้าแลบ โซนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็ไปได้นี่วะมีหลายทางให้ต้องไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากทางไหนก่อนนี้ครับ ไอตัวเล็ก โอ้ยโอ้ยหน้าหลังเลยเหรอ โอ้หน้าหลังเลยก็ หลบยากครับ ไอตัวใหญ่ไหมครับ โอ้ยตัวแกลลิงมาแล้วว่ะ โดนนะโดนนะ โอ้ย โอ้ย ตายแล้วครับเราก็เจ็บด้วยนะ ไอตัวแกลลิงครับ ถ้าเราถือระเบิดแล้วเรากำลังจะทำ เรากำลังจะปาแล้วก็มันยิงมาเราก็จะระเบิดทันทีนะเราก็จะตายนะครับ เราก็ต้องระวังนะเมื่อใช้ระเบิด ซึ่งมันมาอีกแล้วครับ ผมขอลอง ตูมโอ้ยเจ็บ ใจเย็นลูกพี่ตายครับ น่าจะเจ็บเพราะเราโดนโยนระเบิดใส่แน่ครับ โอ้ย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 เจ็บมากครับ ไม่โดน ไม่ตาย ตายไปซะ ตรงแรกเลือดกันครับ เป็นไปไม่ได้ยังไม่เจ็บนะครับในดูมนี่ ยากมากครับ เรายังสำรวจไม่ครบเลยเนี่ย ไปไม่ได้ ต้องมีอะไรแน่ครับ ไอตัวนี้ครับ ตายครับ มีเลือดตรงนี้นะซ่อนอยู่ เห็นนะ เฮ้ยกระสุนพลาสมา เก็บครับ เฮ้ย ตรงนี้เราจะลงไปทำไมล่ะ เราขึ้นไปไม่ได้นะ ถ้าเราลงไปแล้วนะ Main Elevator สงสัยก็ต้องลงมาอยู่ดีครับ เพื่อไปที่ Main Elevator ครับ ถ้าที่ไหนมีสัตว์ประหลาดแสดงว่าเรามาถูกที่ครับ เฮ้ย เกือบตาย เกือบโดนระเบิดครับ มาไม่หยุดเลยครับ มาตลอดทางเลยครับ เราไม่มีทางไหนที่เราปลอดภัยเลยนะครับ ทางนี้น่าจะทางนี้เปล่า ยังไม่มา ไม่ได้มานะทางนี้ ใช่เหรอ นี่หรือเปล่า มี elevator ใหม่ รู้สึกว่าจะลงนะครับ ฮะ ตรงนี้มีเลือดนะ ยังสงสัยว่าที่ไหนว่ามี elevator เนี่ย โอ้กระโดดไม่ได้ นี่ จะเก็บของหน่อยครับ ตรงนี้เก็บได้นะจริงๆ แต่เราไม่ต้องพยายามก็ได้ครับ เสียเวลา ไม่ได้ สรุปเราต้องไปที่ไหนวะ มันไม่บอกทางเราเลยนะครับ เกมนี้มัน ให้เราไปเองนะ ให้เราหาทางเองครับว่าที่ไหนคือ Main Elevator ครับ โอ้ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย มี section 4 ตรงนี้ เราจะกลับมาที่เดิมแล้วครับ เราจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย มาไกลมากครับ ตรงนี้ไม่น่าจะได้ เอาไงดีครับ ลงไปดูครับ ลงแล้วครับ ตอนนี้ลงแล้วครับ เมื่อลงแล้วก็เกมก็จะไม่เดินหน้าไปไหนอะ เอา ทางไหนอะ แล้วสรุปต้องไปทางไหน Reactor Online หรือว่าต้องกลับไปที่ แผงควบคุมที่นั่นวะ มันมาจากนี้ไหม ทางนี้ครับ สัตว์ประหลาดอยู่ทางนี้แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ครับ โอ้ย เจ็บ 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 น่าจะต้องไปทางนี้แน่ครับ เพราะสัตว์ประหลาดมันมาจากทางนี้นะ ตรงนั้นหรือเปล่า เข้าไปชะแวบ ต้องใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แล้วครับ โอ้หลงได้ไงเนี่ย ก็กลับมาที่เดิมเลยครับ นี่ไง ลิฟต์นี้ป่ะ Service Access ลงไปก็ต้องขึ้นเหรอ ต้องขึ้นไปชั้น Authority นี่ทางนี้ก็มาแล้วไหม มาแล้วหรือเปล่า ไม่ ทางนี้เราเพิ่งมานี่หว่า อาจจะต้องกลับไปทางนี้ด้วย อ้าว ไม่ใช่นี่ เราก็ลงมาแล้วก็ต้อง เดินไปทางนั้นเหรอ ก็มีอยู่แค่ทางเดียวนะครับ ทางนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้วะ ต้องหา PD ว่าต้องหาอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ Delta Lab นี่ก็ ทำเอาหลงเหมือนกันนะครับ ทางนี้ไปไม่ได้ ผมก็เล่นนะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะว่าไปต้องไปทางไหนนะ เพราะก็นานเลยครับ ลองกลับไปที่ ตรงแผงควบคุมนั้นดูดีกว่า นี่ครับ มาถูกทางแล้วครับ โอ้ กินเวลาไปเยอะเลยครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ตายสักทีวะโถ่เอ้ย ขอเป็นแกตลิงบ้างแล้วกัน แลกไปเลยครับ ตายครับ โอ้ลงอยู่ตั้งนาน ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> ต้องกลับไปที่ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่
Video link up requested.
ในตรงนี้เนี่ยครับ Reactor งั้นจะตรงไหนก็ตรงไหนครับ ก็ ขอตัด part เพียงเท่านี้ครับ ก็นานเกินไปแล้วครับ ก็เดี๋ยว เจอใหม่ part หน้า สวัสดีครับ